สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกเนื้อหาที่เราคัดมาให้นักฟังโดยเฉพาะเลยนะคะ กับคำถามที่เอ่อหนูเชื่อว่านักวิ่งแทบทุกคนต้องเคยถามตัวเองว่า วันที่เราตั้งใจจะซ้อมเบาๆ หรือที่เรียกกันว่า Easy Run เนี่ย เราควรจะวิ่งที่โซน หนึ่ง หรือว่าขยับไปโซน สอง กันแน่คะ
ใช่ครับ แล้วคำตอบที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ เลยก็คือ แล้วแต่คนหรือไม่ก็ให้ฟังเสียงร่างกาย
ใช่เลยค่ะ
ซึ่ง อืม มันก็ไม่ผิดนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะยังคลุมเครือไปหน่อย ไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดพอจะเอาไปใช้ได้จริง
จริงค่ะ เหมือนเป็นคำตอบที่ถูกแต่ไม่เคลียร์ ดังนั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะมาถอดรหัสกันให้ลึกไปอีกขั้นว่า หลักการจริง ๆ ในการเลือกโซนวิ่งเนี่ยมันมีที่มาที่ไปจากอะไร โดยเราจะอ้างอิงจากมุมมองของทั้งนักวิจัยแล้วก็โค้ชเลยค่ะ
ๆ ครับ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือคำตอบที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเลือกหนึ่งหรือสองนะครับ แต่อยู่ที่การตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่า เราเข้าใจการฝึกซ้อมของตัวเองดีพอหรือยัง
อืม
ซึ่งมันมีปัจจัยหลักๆ ที่ต้องเอามาพิจารณาอยู่ สาม ข้อด้วยกันครับ คือ หนึ่ง. ความสามารถของร่างกายหรือ ability สอง. คือวัตถุประสงค์ของการซ้อมในวันนั้น และ สาม. อันนี้สำคัญมากคือต้นทุนความล้าสะสมครับ ทั้งของกล้ามเนื้อและก็ร่างกายโดยรวม
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกเลย เรื่องของความสามารถหรือ ability ที่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คือหนูว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นว่านักวิ่งระดับ elite เนี่ยเขาวิ่งโซนหนึ่งกันแต่pace เร็วมาก
ใช่ครับ pace สี่ปลายปลาย pace ห้าต้นต้น
ใช่ค่ะ แล้วปัญหาคือหลายคนพยายามจะเลียนแบบ โดยอาจจะยังไม่ได้เข้าใจพื้นฐานทางสรีรวิทยาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง
ถูกต้องเลยครับ คือความแตกต่างทางร่างกายมันชัดเจนมาก ในกลุ่มนักวิ่ง elite เนี่ย เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า stroke volume ที่สูงมากครับ
stroke volume นี่ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนขนาดของกระบอกสูบในเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ คือหัวใจบีบทีเดียวได้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อเยอะกว่าเราทำให้หัวใจต้องเต้นเร็ว
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ และนอกจากนั้นนะ เขายังมีค่า aerobic threshold หรือ แอล ที วัน ที่สูงมาก ๆ ด้วย
ๆ อ๋อ
ผลก็คือร่างกายเขาสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูง ๆ ได้ โดยที่ยังเผาผลาญไขมันเป็นหลัก หัวใจก็เลยยังเต้นอยู่ในโซนหนึ่งได้สบาย ๆ ดังนั้นการให้คนกลุ่มนี้ไปวิ่งโซน สอง จริง ๆ ในวันเบา ๆ เนี่ย อาจจะกลายเป็นการสร้างภาระให้กล้ามเนื้อหรือ mechanical stress โดยไม่จำเป็นด้วยซ้ำไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่มีประโยชน์ที่จะไปเพิ่มแรงกระแทกให้ร่างกาย โดยที่ระบบหัวใจไม่ได้ถูกกระตุ้นให้พัฒนาขึ้นเลย
ใช่ครับ ในทางกลับกันสำหรับนักวิ่งทั่วไปอย่างเราๆเนี่ย ฐานแอโรบิกอาจจะยังไม่ได้แข็งแรงเท่า โซนหนึ่งของเราก็อาจจะช้ามาก ช้าจนเกือบจะเหมือนเดินเลย
จริงค่ะ
การที่เราไปฝืนวิ่งให้อยู่ในโซน สอง ตลอดเวลาในทุกๆ วันที่เรียกว่า Easy Run เนี่ย อาจนำไปสู่ความล้าสะสมเรื้อรังโดยที่เราไม่รู้ตัวได้เลย
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยค่ะ มันเหมือนเราพยายามขับรถเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้เร็วเท่ารถเครื่อง สามพัน ซีซี ในรอบเครื่องเท่ากัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
สิ่งที่น่าสนใจและอยากจะย้ำตรงนี้มาก ๆ เลยก็คือ ประโยคที่ว่า โซนคือผลลัพธ์ของความสามารถไม่ใช่มาตรฐานของความเร็วครับ
โอ้โห
โซนของแต่ละคนไม่เท่ากัน และมันคือกระจกที่สะท้อนความฟิตของร่างกายเราณขณะนั้นจริง ๆ
ประโยคนี้สำคัญมากเลยนะคะ เหมือนปลดล็อกความคิดเลยว่า เราไม่ควรเอาเพสของคนอื่นมาเป็นมาตรฐานโซนของเรา พอเข้าใจแล้วว่าความสามารถของแต่ละคนไม่เท่ากัน มันก็นำมาสู่คำถามต่อไป ว่าแล้วในแต่ละวันเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรใช้ความสามารถที่เรามีไปเพื่ออะไร ซึ่งน่าจะตรงกับปัจจัยที่ สอง เรื่องวัตถุประสงค์ของวันใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เราต้องถามตัวเองให้ชัดเลยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ว่าวันนี้เราซ้อมเพื่ออะไร แล้วก็ต้องแยกวัตถุประสงค์ของแต่ละโซนให้ขาดจากกันเลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากโซน หนึ่ง หรือที่เรียกว่า Recovery Run เป้าหมายหลักของมันมีอย่างเดียวเลย คือการฟื้นฟูหรือ Active Recovery เราวิ่งเพื่อเพิ่มการไหลเวียนเลือด ช่วยล้างของเสีย แต่ต้องอยู่บนเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามเพิ่มความล้าใหม่เข้าไปในร่างกายเด็ดขาด
แล้วเราควรจะวิ่งโซนหนึ่งในสถานการณ์ไหนบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. หลังวันซ้อมหนัก เช่น ลงคอร์สหรือวิ่งยาวมา สอง. หลังวันแข่ง แล้วก็ สาม. อันนี้สำคัญมาก คือในวันที่ร่างกายยังรู้สึกตึงๆ ล้าๆ ไม่สดชื่นเต็มร้อย
อืม ซึ่งนักวิ่งหลายคนมักจะพลาดตรงนี้แหละครับ คือพอเห็นตารางเขียนว่า Easy Run ก็จะพยายามกดให้ได้โซน สอง ทั้งที่ร่างกายอาจจะยังไม่พร้อม
โอเคค่ะ งั้นโซนหนึ่งคือวันพักแบบขยับตัวชัดๆ แต่ถ้าวันไหนที่เรารู้สึกสดชื่น เต็มที่ พร้อมซ้อม แต่ตารางก็ยังเขียนว่า Easy Run อยู่ วันแบบนี้แหละค่ะ ที่เราควรจะเล็งไปที่โซน สอง เพื่อเป้าหมายที่ต่างออกไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ วันแบบนั้นแหละคือวันสร้างของจริง เป้าหมายของโซน สอง คือการสร้างฐานความทนทาน หรือที่เราชอบเรียกกันว่าสร้างเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
การซ้อมในโซนนี้จะช่วยเพิ่มจำนวนไมโทคอนเดรีย เพิ่มเส้นเลือดฝอย แล้วก็ฝึกให้ร่างกายดึงไขมันมาใช้เป็นพลังงานได้เก่งขึ้น ซึ่งเราควรจะใช้การซ้อมโซน สอง ในวันซ้อมปกติ วันที่ต้องการสะสมระยะทาง หรือในวัน long run ครับ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่ามันมีกับดักที่น่ากลัวซ่อนอยู่ที่ในข้อมูลเรียกว่า gray zone
ใช่ครับ โซนสีเทา
ค่ะ คือโซนเทาๆ ตรงกลางระหว่างโซน หนึ่ง กับ สอง ไปปลายหรือ สาม ต้นๆ เกิดจากการที่เราตั้งใจจะวิ่งโซน หนึ่ง เพื่อฟื้นฟู แต่แบบว่าอาจจะรู้สึกว่ามันช้าไป หรืออาจจะติดอีโก้นิดนึง
อืมอืม
เลยเผลอวิ่งเร็วขึ้นจนหัวใจเต้นเข้าโซน สอง ผลลัพธ์ที่ได้คือไม่ได้ทั้งการฟื้นฟู แล้วก็ไม่ได้สร้างความแข็งแกร่งอะไรเพิ่มด้วย หนูว่าหนูน่าจะเคยติดอยู่ใน gray zone นี่เป็นเดือนๆเลยค่ะ ตอนซ้อมใหม่ๆ คือรู้สึกว่าโซนหนึ่งมันช้าจนน่าเบื่อ
ครับ
ก็เลยขยับไปวิ่งเร็วขึ้นนิดหนึ่ง สุดท้ายกลายเป็นว่าซ้อมหนักก็ไม่สุด ซ้อมเบาก็ไม่ฟื้นตัวจริง ๆ ในบทความถึงกับบอกว่านอนเฉยๆ อาจจะยังมีประโยชน์กว่าด้วยซ้ำไป
เป็นประเด็นที่อันตรายมากครับ เพราะมันทำให้การซ้อมวันนั้นสูญเปล่าไปเลย และยังส่งผลเสียไปถึงวันซ้อมหนักวันถัดไปด้วย
น้อยๆมาฝากด้วยนะคะสำหรับการคุมโซนโดยใช้ความรู้สึก เขาแนะนำว่าโซนหนึ่งเนี่ยให้ลองนึกภาพความรู้สึกเหมือนเราวิ่งไปคุยโทรศัพท์ไปได้เรื่อยๆ สบายๆ ไม่หอบ
ครับ
ส่วนโซน สอง จะเป็นความรู้สึกที่ยังสามารถร้องเพลงท่อนฮุกได้ต่อเนื่อง หรืออีกวิธีที่น่าสนใจคือ ลองวิ่งแบบปิดปากแล้วหายใจทางจมูกอย่างเดียว ถ้ายังทำได้สบายๆ ก็แสดงว่ายังอยู่ในโซนแอโรบิกที่ดี ซึ่งวิธีนี้อาจจะแม่นยำกว่าการดูนาฬิกาอย่างเดียวด้วยซ้ำ
เป็นวิธีที่ดีมากเลยครับ เพราะมันสอนให้เราฟังร่างกายตัวเองจริง ๆ ซึ่งก็นำเรามาสู่ปัจจัยสุดท้ายกันครับ คือเรื่องของความล้าที่มันไม่ได้มีแค่เรื่องของหัวใจ แต่มีต้นทุนทางกล้ามเนื้อด้วย
อ๋อ
นี่คือข้อผิดพลาดใหญ่ที่นักวิ่งจำนวนมากมักจะมองข้ามไปเลย คือการดูแต่อัตราการเต้นของหัวใจหรือ เอช อาร์ แต่ลืมคำนึงถึงภาระทางกลไกหรือ mechanical stress ครับ
หมายถึงปัจจัยอื่น ๆ อย่างเช่นน้ำหนักตัวที่กดลงบนข้อต่อ หรือปริมาณการซ้อมที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมา หรือแม้แต่ความแข็งแรงของโครงสร้างร่างกายโดยรวมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บางครั้งระบบหัวใจของเราอาจจะบอกว่า ฉันไปโซน สอง ไหว แต่กล้ามเนื้อ เอ็น และข้อต่อต่างๆ อาจจะกำลังตะโกนว่า ฉันขอพักก่อน
อืม
ในกรณีแบบนี้การเลือกวิ่งในโซนหนึ่งจึงเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดกว่า เพราะมันคือการถนอมร่างกาย เพื่อให้เรายังมีแรงเหลือไปซ้อมหนักในวันที่มีคุณภาพต่อไปได้
ภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ
ในข้อมูลมีเทคนิคการตรวจสอบร่างกายมาแนะนำด้วยน่าสนใจมาก เขาบอกว่าหลังวันซ้อมหนัก ถ้าเราวิ่ง Recovery ในโซนหนึ่ง พอตื่นเช้ามาอีกวัน ค่า อาร์ เอช อาร์ หรือ Resting Heart Rate กับค่า เอช อาร์ วี หรือ Heart Rate Variability ของเราควรจะดีขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ามันกลับแย่ลง อาจเป็นสัญญาณว่าวันฟื้นฟูนั้น เราวิ่งเร็วเกินไปหรือนานเกินไป ครั้งต่อไปก็ควรปรับลดลง
โอ้โห อันนี้เหมือนเป็นเครื่องมือจับโกหกตัวเองเลยนะคะเนี่ย บางทีเราคิดว่าเราวิ่งเบาพอแล้ว แต่พอตื่นมา เอช อาร์ วี มันฟ้องว่าไม่จริง คุณยังหนักไป
ใช่ครับ เป็นวิธีเช็คที่ตรงไปตรงมามาก แล้วในทางกลับกัน ถ้าในวันที่เราตั้งใจวิ่งโซน สอง แล้วตื่นมาค่าพวกนี้แย่ลง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า จริง ๆ แล้ววันนั้นเราอาจจะไม่ได้วิ่งอยู่ในโซน สอง ก็ได้ มันอาจจะไหลไปโซน สาม โดยที่โซนในนาฬิกาของเราอาจจะตั้งค่าไว้ไม่ถูกต้อง
เข้าใจเลยค่ะ พอเราเข้าใจปัจจัยทั้ง สาม ข้อนี้แล้ว ทีนี้มาสู่คำถามภาคปฏิบัติที่นักวิ่งหลายคน โดยเฉพาะมือใหม่ต้องเคยเจอแน่นอนค่ะ คือ ถ้าโซน สอง ของเรามันยังเร็วเกินไป หรือวิ่งแล้วหัวใจพุ่งทะลุโซนตลอด ควรจะฝืนวิ่งต่อไปไหมคะ
คำตอบสั้นๆ และชัดเจนจากข้อมูลที่เราได้มาคือ ไม่ควรฝืนเด็ดขาดครับ
ค่ะ
และทางออกที่ถูกต้องและฉลาดที่สุดคือการเดินสลับวิ่งช้าครับ
หนูเข้าใจหลักการนะคะ แต่น่าจะมีนักฟังหลายคนที่รู้สึกว่าการเดินคือการยอมแพ้ หรืออีโก้มันค้ำคออยู่ เราจะก้าวข้ามความรู้สึกนั้นไปสู่ความฉลาดในการซ้อมที่ว่านี้ได้ยังไงคะ ในบทความใช้คำว่า training intelligence เลยทีเดียว
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เหตุผลที่เราต้องมองว่ามันคือความฉลาด มีอยู่ สาม ข้อหลักๆ ข้อแรกเลยคือ มันช่วยป้องกันเราจากกับดัก gray zone ที่เราคุยกันไป
อ๋อค่ะ
ถ้าเราฝืนวิ่งต่อไป หัวใจก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมา ผลก็คือไม่ได้ฟื้นฟู ไม่ได้สร้างความแข็งแรง แถมยังทำให้วันซ้อมหนักวันถัดไปทำได้ไม่เต็มที่อีก
แล้วข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่ สอง คือ ประสิทธิภาพของระบบแอโรบิกหรือ aerobic efficiency เนี่ย มันเกิดจาก เอช อาร์ ที่นิ่งและมีคุณภาพ ไม่ใช่จาก pace ที่ดูดีบนนาฬิกา โซน สอง ที่แท้จริงคือภาวะที่หัวใจบีบตัวได้เต็มที่ที่สุด หรือมี stroke volume สูงสุด การฝืนวิ่งเร็วๆ จะทำให้หัวใจเต้นเร็วก็จริง แต่เป็นความเร็วที่ไม่มีคุณภาพครับ
และข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายคือ มันช่วยลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บ จากฟอร์มการวิ่งที่เริ่มพังตอนที่เราล้า การเดินสลับจะช่วยรักษาโครงสร้างร่างกายได้ดีกว่า วิธีที่แนะนำก็คือให้วิ่งไปจน เอช อาร์ แตะขอบบนของโซน สอง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเดินเร็ว พอ เอช อาร์ ลดลงก็กลับไปวิ่งใหม่ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ
อืม
สิ่งที่ต้องสังเกตไม่ใช่ว่าวันนี้วิ่งได้กี่กิโล แต่คือสัดส่วนของการวิ่งต่อเนื่องในแต่ละครั้ง ว่ามันค่อยๆ เพิ่มขึ้นหรือไม่ในระยะเวลาประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์ นั่นคือตัวชี้วัดความก้าวหน้าที่แท้จริงครับ
คำถามต่อมาที่น่าจะคาใจหลายคนค่ะ แล้วแบบนี้เราควรจะซ้อมทั้งโซน หนึ่ง และโซน สอง เลยไหมคะคำตอบจากข้อมูลที่เรามีก็ชัดเจนมากค่ะว่า ควรอย่างยิ่ง และที่สำคัญคือต้องแยกหน้าที่ของทั้งสองโซนให้ขาดจากกัน
ใช่ครับ ต้องมองว่าแต่ละโซนมีบทบาทของตัวเอง โซน สอง คือตัวหลักในการสร้าง หรือเป็นตัวบิวฐานความฟิตทั้งหมด สัดส่วนการซ้อมควรจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเวลาซ้อมทั้งหมด
ค่ะ
ส่วนโซน หนึ่ง คือตัวค้ำจูนเพื่อการฟื้นฟู หรือเป็นตัว recover สัดส่วนการซ้อมจะอยู่ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์หน้าที่ของมันคือทำให้การซ้อมในโซน สอง และโซนอื่น ๆ ที่หนักกว่าทำงานได้จริง
เหมือนกับว่าถ้าการซ้อมโซน สอง คือการสร้างเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้น การซ้อมโซน หนึ่ง ก็เหมือนการถ่ายน้ำมันเครื่องที่ทำให้เครื่องยนต์นั้นพร้อมใช้งานได้เต็มที่ในวันต่อไป ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ระบบก็อาจจะพังได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ดังนั้นโซน หนึ่ง ไม่ได้มีไว้เพื่อแทนที่โซน สอง และโซน สอง ก็ไม่ได้มีไว้เพื่อแทนที่โซน หนึ่ง มันทำงานเสริมกัน
แต่ก็มีคำถามตามมาอีกว่า แล้วมีกรณีไหนบ้างไหมคะ ที่การซ้อมโซนหนึ่งจะสามารถเข้ามาแทนที่โซน สอง ได้ทั้งหมดเลย
มีครับ แต่เป็นกรณีที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง จากข้อมูลระบุไว้ สี่ กรณีด้วยกัน กรณีแรกคือ ช่วงฟื้นฟูหลังการแข่งขัน หรือหลังจากจบโปรแกรมซ้อมหนักมานานๆ สอง คือช่วง taper ก่อนแข่ง สามคือนักวิ่งที่มีอาการ overtraining และกรณีสุดท้ายที่คนมักจะเข้าใจผิดกันบ่อยที่สุด ก็คือกลุ่มนักวิ่งระดับ elite ครับ
ขยายความเรื่องนักวิ่ง elite เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมเขาถึงควรจะวิ่ง Easy Run ทั้งหมดเป็นโซนหนึ่ง
สำหรับนักวิ่งระดับ elite ที่อาจจะมีตารางซ้อมหนักมาก สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หรือบางทีซ้อมทั้งเช้าและเย็น การซ้อมง่ายทั้งหมดของพวกเขาควรจะเป็นโซนหนึ่งครับ เพราะด้วยความฟิตของเขา pace ในโซนหนึ่งก็ยังคงเร็วอยู่แล้ว การทำแบบนี้จะช่วยไม่ให้ร่างกายต้องรับแรงกระแทกมากจนเกินไป เป็นการเอาตัวรอดจากโปรแกรมซ้อมที่หนักหน่วงครับ
แต่ก็มีข้อควรระวังด้วยใช่ไหมคะว่า ถึงแม้จะเห็นนักวิ่ง elite ซ้อมโซนหนึ่งบ่อยๆ ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ซ้อมโซน สอง เลย
ถูกต้องครับ จริง ๆ แล้วพวกเขาซ้อมโซน สอง กันเยอะมาก แต่อยู่ในรูปแบบของการวิ่ง M-pace หรือ Tempo ซึ่งในช่วงแรกของการซ้อมประเภทนี้ เขาก็จะแช่อยู่ในโซน สอง เป็นเวลานานมากเช่นกัน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง คือ elite เขาวิ่งโซนหนึ่งเพื่ออยู่รอดจากปริมาณการซ้อมที่มหาศาล แต่สำหรับนักวิ่งทั่วไปอย่างเรา เราวิ่งโซน สอง เพื่อสร้างเครื่องยนต์ให้ใหญ่ขึ้น
ครับ เป้าหมายต่างกันเลย
ถ้าเราในฐานะนักวิ่งทั่วไปตัดการซ้อมโซน สอง ออกไปทั้งหมด แล้ววิ่งแต่โซน หนึ่ง กับโซน สี่ถึงห้า ผลที่ตามมาก็คือ pace จะเริ่มตัน เวลาจะพัฒนาได้ช้าลง อาจจะกลายเป็นคนที่วิ่ง jog ได้อึด แต่ไม่มีความเร็วที่เสถียรพอจะไปใช้ในวันแข่งได้
และอาการ เอช อาร์ drift หรือหัวใจแกว่งก็จะมาเร็วขึ้นด้วยครับ แค่วิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อย หัวใจก็จะพุ่งขึ้นสูงอย่างรวดเร็ว
พอฟังมาทั้งหมดนี้แล้วหนูว่าเราได้คำตอบที่ชัดเจนมากเลยนะคะ สรุปใจความสำคัญก็คือ การเลือกระหว่างโซน หนึ่ง กับโซน สอง ในวันวิ่งง่าย ๆ มันไม่ใช่เรื่องของความรู้สึก หรือการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่มันคือการตัดสินใจอย่างมีข้อมูล โดยต้องพิจารณาจาก สาม ปัจจัยหลักคือ ความสามารถของร่างกายเรา วัตถุประสงค์ของการซ้อมในวันนั้น และต้นทุนความล้าสะสมของร่างกาย
และอยากจะย้ำอีกครั้งจริง ๆ ว่า การวิ่งให้ช้าลงหรือแม้กระทั่งการเดินสลับ ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลวเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือเครื่องหมายของความเข้าใจในการฝึกซ้อมอย่างชาญฉลาด และเป็นการเคารพร่างกายของตัวเองอย่างแท้จริงครับ
สุดท้ายนี้มีประโยคทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากจากข้อมูลที่เราได้มา อยากจะฝากให้นักฟังทุกท่านได้นำไปขบคิดต่อกันค่ะ ประโยคนั้นคือ train where you are, not where you want to be.
หรือถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยก็คือ จงซ้อมในจุดที่ร่างกายของคุณเป็นอยู่ตอนนี้ ไม่ใช่จุดที่คุณอยากจะให้เป็นครับ